สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับผม ซื้อรถกับเราต้องไวนิดนึงนะชัดเจนพี่ตัวจริงนะไม่คุยเยอะผม มาปุ๊บเจอถูกใจจบสดอ่ะโอเคขอบคุณมากๆนะพี่นะขอให้พี่โชคดีมีชัยนะผมทำกิจการงานใดร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวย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 ยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบคุณมากๆนะผมจากใจเคออสแล้วก็ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกๆท่านทุกๆคนนะผม ซื้อรถกับเราต้องไวนิดหนึ่งนะ เนียนๆเลยหล่อๆได้ผมคันนี้ Toyota MRS ชุดแต่ง Gemballa นะครับ โคตรเนียนนะผมโชคดีโชคดีโชคดีนะพี่นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับผมขอให้พี่โชคดีมีชัย ทำกิจการงานใดร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะผมวันนี้ได้เจอน้องปังๆด้วยนะครับโอ้น่ารักมากเลยฮะ ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดน้องปังๆก็จะได้ ขี่นั่งรถเปิดประทุนแล้วเฮงเฮงรวยรวยนะพี่นะขอบคุณมากๆครับผมโชคดีมีชัยครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม สุดยอดสุดยอดโคตรหล่อครับเนียนจัดเนียนจัด โอ้โหขอบคุณพี่ชายนะ อีกครั้งหนึ่ง หารถสวยๆครับผมมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งฮะสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนนะผม นี่ฮะมีรถ แต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตอีกเยอะแยะมากมายนะครับให้ เลือกสรรนะผมให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับผมใครที่มีเวลามาก็มาดูครับผมแล้วก็เตรียมตังค์มาด้วยนะผมได้ซื้อแน่นอนนะหารถสวยๆอยู่ครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดไม่มีเวลามานะครับอยาก ได้รถสปอร์ตไว้ขี่ ไว้ใช้นะครับ รถบ้านรถแต่งได้หมดนะครับผมโทรมาผมได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ อ่ารับรองว่าได้ซื้อได้ขายกันแน่นอนนะผม ใครที่หารถสวยๆอยู่ส่วนใหญ่ก็สมหวังทุกคนนะครับผมถ้ามาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ ถ้าตั้งใจไว้ เตรียมตังค์มาด้วยครับผม ได้รถกลับบ้านไปใช้งานแน่นอนนะผม เดี๋ยวนะมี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 เยอะอยู่ เพียบนะผมรถสวยๆเพียบเลยฮะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด วีโวเก้าใครที่นัดไว้นะครับผม มารับตัวไปได้นะครับ ปันพร้อมแบ่งปัน สำหรับใครที่หา สี่จตุรเทพนะฮะอันนี้ก็แบ่งครับผมแบ่งได้ฮะแบ่งได้ยินดี ใครที่หาอยู่มารับตัวไปได้แล้วผม สตาร์ทหน้าของแต่งล้นๆนะครับอ่ะผมขอบคุณพี่ชายพี่สาวอีกครั้งหนึ่งนะผม ที่ หารถแล้วก็มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผม ที่บอกว่าดูไว้สองคันนะโอ้โหมาเจอของ เคออสแล้วบอกว่าโอ้โหสวยจริงอะสวยจริง ต้องซื้อพี่ว่านะผมต้องซื้อนะผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ ขอให้พี่ ทั้งสองท่านนะครับผมโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมทำกิจการงานใดร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องปังปังด้วยนะครับผมน้องปังน่ารักมากนะครับผมได้ รถเปิดประทุนไป นั่งแล้วโอเคโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆครับคุณพี่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ